USB Multi Function นะครับของ Ugreen ตัวนี้นะครับผมเพิ่งสั่งมาจาก Lazada นะครับแล้วก็ของเพิ่งส่งมาได้ 2-3 วันนะครับ จะเป็นสาย USB Type C นะครับสามารถเสียบกับคอมพิวเตอร์แล้วก็เสียบกับมือถือได้เลยนะครับ
Know myself. When the moon comes out, there's nothing else.
มันก็จะมีพอร์ตนี่นะฮะ อันนี้ USB Type C นะครับ สามารถจ่ายไฟให้กับตัวนี้ได้นะครับ เสียบสายชาร์จเข้าตรงนี้ได้นะครับ เป็น PD เนาะ แล้วก็ถัดมานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรู HDMI นะครับ เอาไว้ส่งภาพออกนะครับ หมายความว่าถ้าเราต่อ USB Type C เนี่ยเข้ากับคอม รูนี้เนี่ยมันก็จะต่อออกมอนิเตอร์นะครับ ถ้าเราต่อตัวนี้นะครับเข้ากับมือถือ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะส่งภาพออกจอมอนิเตอร์เช่นเดียวกันนะครับมันก็ตรงกับความต้องการของผมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยอยากจะเอามือถือของผมนะครับ ส่งภาพไปที่ Capture Card แล้วก็ส่งไปที่คอมพิวเตอร์ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมได้ทำการสอนตัดต่อในแอป KineMaster นะครับ แล้วก็ต้องเอามือถือเนี่ยขึ้นไปในจอคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์เห็นจอมือถือของผมไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ จริงๆผมใช้ Apower แหละ แต่ว่าผมก็อยากลองใช้แบบสายบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็มีพอร์ตนี้อยู่นะครับ ผมก็ส่งออก ผมต้องการเอามาทำแบบนั้นนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นรู USB นะครับ Type A ทั้ง 2 รูเลยนะครับ เป็น USB Type A 3.0 นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นรูสำหรับเสียบการ์ดนะครับ ก็สามารถเสียบได้นะครับ เป็นการ์ดใหญ่แล้วก็การ์ดเล็กนะครับ การ์ดใหญ่ก็ SD card นะครับ ข้างล่างก็เป็น micro SD card นะครับ พอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับผม คงทนนะครับ ไม่ได้เป็นพลาสติกแบบก้องก้องแก๊งแก๊งนะฮะ สายก็แน่นหนานะครับ เส้นใหญ่เลยเริ่มเลยนะครับ และสิ่งที่ร้านนี้เนี่ยเขาแถมมาให้นะครับ นั่นก็คือตัวนี้ครับ เป็นสาย HDMI นะครับ เป็นสาย HDMI ยาวประมาณ 1 เมตรนะครับ เขาบอกว่าสามารถรับภาพนะครับ ส่งภาพเนี่ยได้ถึง 8K ด้วยกัน แต่ของผมเนี่ยผมไม่ได้มีอุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับดู 8K ได้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ทดลองให้ดูนะครับ แต่เอาเป็นว่าเขาแถมให้นะครับ แล้วก็เป็นสายถักนะครับ เป็นสายถักแบบนี้ ก็แข็งแรงทนทานนะครับ ผมว่าใช้ได้เลยแหละนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าเอาไปเชื่อมต่อกับวิดีโอหรือว่าทีวีนะครับโอเคเลยนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ มือถือของเราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบไอ้ตัวนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็เสียบสาย HDMI ต่อออกจอมอนิเตอร์นะครับ สามารถดูหนังได้แบบเพลินๆเลยนะครับ
If you dance with me, so dance with me.
มาดูร้านที่ผมสั่งซื้อกันนิดนึงนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของการสั่งซื้อของผมนะครับ จะเห็นว่าราคาของเจ้าตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,390 นะครับ ส่วนตัวที่เป็นของฟรีนะครับสาย HDMI เนี่ย166 บาทนะครับ มันจะมีส่วนลดให้นะครับ166 บาทเนี่ยเราไม่ได้จ่ายนะครับ ผมไม่ได้จ่าย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นโปรช่วงนี้หรือเปล่านะ ซื้อในช่วงของ 9/9 นะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันเนี่ยในวันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็คือวันที่ 7 นะครับ ผมคิดว่าน่าจะปล่อยคลิปวันที่ 8 นะ หรือไม่ก็อาจจะวันนี้เย็นๆนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถไปเลือกซื้อแล้วก็เอาไว้ในตะกร้า แล้วก็สั่งซื้อในวันที่ 9/9 ได้นะครับ มันก็จะมีส่วนลดเพิ่มขึ้นนะครับ ร้านค้าที่ผมซื้อเนี่ยจะชื่อร้าน Ugreen นะครับ เป็นร้าน Official ของเขานั่นเองนะครับผม จริงๆอ่ะมันมีหลากหลายอันมากเลยนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คืออันที่ผมซื้อมานะครับ ส่วนเพื่อนๆจะเลือกอย่างอื่นก็ได้นะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งพอร์ต PD นะครับ USB 3.0 3 รูเลยนะ แล้วก็มีรูเสียบหูฟังนะครับ มีสล็อตในการอ่านการ์ดนะครับ มีสายแลนนะครับ แล้วก็มี VGA มี HDMI ด้วย อันนี้เยอะนะครับ เพื่อนๆจะสามารถเลือกได้ตรงตัวเลือกสินค้านะครับ 6 in 1 ก็มีนะแต่ 6 in 1 เนี่ยก็ราคาถูกด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับก็อย่าลืมเข้าไปคลิกลิงก์นะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยสั่งซื้อที่ลิงก์ของผมนะครับ ก็จะเป็นการสนับสนุนช่องไปด้วยนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับตัว Ugreen นะครับ USB Multi Function นะครับผม Type C นะตัวนี้นะ